นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ รูปังอนิจจัง รูปังอนัตตาทุกขังติ ติณโอกาสบัดนี้ เราจะได้แสดงพระสัทธรรมเทศนา เพื่อเป็นเครื่องโสดสงองค์ศรัทธาบารมี ที่เราท่านนิทรานทานบดีทั้งหลาย ได้ตั้งใจกันมาบำเพ็ญกุศลบุญญราศี เราทุกคนที่ได้ตั้งใจกันประกอบบุญความดี ตามคำแนะนำขององค์เสด็จพระชินสีบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างเคร่งครัด คือทางที่จะทำให้เราพ้นจากสิ่งที่เป็นอุบัติเกิดแก่เจ็บตายที่เราไม่อยากจะเจอ เราก็เดินทางตามที่องค์เสด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสั่งสอนให้เราได้พิจารณาและกระทำความดีกันอย่างเนืองๆสิ่งเหล่านี้ก็เป็นเสบียงของเราทุกคนที่จะพาเราไปให้พ้น อันประกอบก็ได้ทานศีลแล้วก็ภาวนา ที่เธอก็มีอุตสาหะ คือตั้งใจที่จะกระทำสิ่งเหล่านี้ด้วยความตั้งมั่น แล้วก็เชื่อว่าเป็นหนทางเดียวเท่านั้น ที่จะทำให้เราออกจากความทุกข์ได้จริง เพราะที่พึ่งอันแท้จริงขององค์เสด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์ทั้งหลาย ทรงได้กระทำสิ่งนี้มาก่อนเรา ทรงมีกำลังใจหนักแน่นเข้มแข็งในทาน หนักแน่นเข้มแข็งในการรักษาศีล และก็หนักแน่นเข้มแข็งในการเจริญภาวนา ทรงมีวิริยะอุตสาหะกระทำสิ่งนี้กันมาด้วยกำลังใจอันเยี่ยมยอด จนถึงที่สุดพระองค์ก็ได้บรรลุอภิเศษสัมมาสัมโพธิญาณ สิ่งที่จะทำให้เราทุกคนได้เจริญรอยตามเบื้องพระยุคลบาทขององค์เสด็จพระบรมโลกนาถได้ก็เป็นหนทางเดียวกับที่พระองค์ทรงได้กระทำมา นั้นความเพียรของเธอก็ดีความตั้งใจมั่นของเธอที่กระทำลงไปในทุกครั้งทุกคราวก็ดีนี่คือหนทางของเธอ ที่เธอเดินทางถูกแล้ว เธอกำลังเดินไปในจุดที่เหล่าพระอริยสาวกทั้งหลายท่านได้เดินกัน แล้วก็เป็นเส้นทางที่เหล่าพระอริยะก็ดีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเองก็ดี ได้ถึงซึ่งพระนิพพานคือไม่ต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิด ความเข้มแข็งในการตั้งใจทำความดีทั้งสามประการอย่างนี้เราจึงต้องอาศัยกำลังปัญญา เธอคือสามารถจะเกิดญาณปัญญาขึ้นมาคือความรู้ยิ่ง เธอทุกคนก็เป็นผู้ได้ศึกษา แล้วก็เพียรที่จะกระทำตามคำแนะนำของครูบาอาจารย์กันมาโดยตลอด วันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ครูบาอาจารย์ได้เคยแนะนำพร่ำสอนเราไว้ว่ารูปังอนิจจังเป็นต้น หมายความว่ารูปทั้งหลายที่ปรากฏมันเป็นของไม่แน่ มันเต็มไปด้วยความไม่แน่ สิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องปกติที่เธอทุกคน ก็ต้องประสบเห็นมันเป็นธรรมดา แต่การที่เราเห็นเพียงเท่านี้เราจะเกิดประโยชน์อะไรกับการหนีไปให้พ้นจากความไม่แน่ของมันได้เราก็ต้องเห็นโทษ เห็นสิ่งที่เป็นความจริงอย่างกระจ่างถ้าเห็นประเดี๋ยวประดาวมันก็ไม่มีความรู้สึกนี่อยากจะหนีมันไปจริงๆจังๆสังขารร่างกายไม่ว่าเธอจะเพียรพยายาม รักษามันเพียงไรก็ตามที ที่สุดแล้วมันก็ไม่อาจจะยั้งสภาพของความเป็นอนิจจังของมันได้ เพราะความแปรปรวนเปลี่ยนไปในท่ามกลางของมันไม่เคยหยุดไม่เคยหย่อน เพียงแต่เธอเพียงกำลังพยายามที่จะบำรุงให้มันอยู่คงสภาพตามที่ใจของเธอที่จะอยากให้มันเป็นไปได้ แต่การที่เธอจะพยายามทำมันอยู่อย่างนี้ด้วยความหลงไหลใฝ่ฝัน มันก็เป็นภาระของเธอที่หมกมุ่นอยู่กับมันมากเกินไปไหมล่ะ มากเกินไป แต่ในช่วงเวลาที่เราทำใจได้เราปล่อยให้มันเป็นตามอัตภาพเขาเรียกว่าถ้ามันได้ก็ทำไปเถอะ เราทำตามปกติเราไม่ต้องไปดิ้นรนหวังมันมากเราไม่ต้องไปกังวลกับสิ่งที่มันจะเกิดตามมาและเมื่อไรที่จิตใจของเธอมีความหวังและปรารถนาสูงกับสิ่งนี้จนเรียกว่ายึดติดมันเกินไป เขาเรียกว่าเกาะในสิ่งที่เธอปรารถนาสิ่งนี้ให้ดีดังใจของเธอมากเกินไปเมื่อไหร่เมื่อนั้นนั่นแหละ ทุกข์ของเธอจะลุก รอนจิตใจทำลายความสุขของเธอในทุกๆด้าน เธอจะกระสับกระส่ายพยายามเพ่งพยายามนึกพยายามดูพยายามวิเคราะห์วิจารณ์พยายามแสวงหาสิ่งใหม่ๆ เพื่อให้มันดีอย่างเดิมและดียิ่งไปกว่าเดิม ที่เขาเรียกว่า ติดอยู่ในเรื่องนี้ ติดในรูปอย่างนี้เป็นต้น นั้นไอ้การที่จิตใจของคนมันเกิดสิ่งเหล่านี้มาได้ อยู่ๆมันไม่ได้มาของมันโดยง่ายๆมันต้องมีเหตุ เห็นไหมล่ะ เหตุคือมันดูดีขึ้นได้เหตุที่มันทำเกิดขึ้นมาแล้วมันสามารถดีกลับมาดีขึ้นมาได้ ไอ้เหตุตรงนี้แหละมันจึงเป็นความหวังที่สูงนัก ที่เราไม่ได้มองไปต่อไปว่าไอ้ที่มันดีขึ้นมาได้เนี่ยมันดีเดี๋ยวเดียวเท่านั้นนะ เดี๋ยวมันก็จะเสื่อมสลายตัวไป การปฏิบัติของเราทุกคนเราต้องหันมายอมรับกับของธรรมดาถูกไหม พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่ารูปังอนิจจัง รูปังอนัตตา หมายความว่ารูปทั้งหลายที่เราเห็นทั้งหมดไม่ว่ารูปคนรูปสัตว์รูปวัตถุธาตุทั้งหลายมันเป็นไปในทางเดียวกัน จุดจบของมันก็คือเกิดขึ้นในเบื้องต้น แปรปรวนไปในท่ามกลาง พอถึงจุดจุดหนึ่งมันก็จะเริ่มแปรปรวนในสภาพที่เสื่อมลงมาไม่ใช่แปรปรวนไปในทางที่ดีนะ ไอตอนที่มันเกิดขึ้นในเบื้องต้นมันกำลังแปรปรวนไปในทางที่ดี พอในท่ามกลางปุ๊บมันไม่แปรปรวนไปในทางที่ดีแล้วมันแปรปรวนไปในทางที่เสื่อม แล้วมันก็เสื่อมจนสลายตัวไม่สามารถเอากลับมาได้ไม่ว่าช่วงเวลาเกิดขึ้นตั้งอยู่ไม่นานจนดับสิ้นไป เราก็ไม่มีโอกาสที่จะบังคับบัญชาว่าฉันจะแปรปรวนในขณะเบื้องต้นให้ดีอย่างนั้นให้ดีอย่างนี้เธอก็บังคับไม่ได้ มันก็เป็นไปตามธาตุขันธ์ของมันถูกไหมล่ะ อย่างน้อยสิ่งที่เธอสามารถเห็นได้คือสิ่งที่อยู่ใกล้ๆสายตาของเธอ ทุกอย่างเป็นครูสอนเธอได้ว่าไม่มีอะไรหรอกที่เป็นของเธอจริง ไม่มีอะไรหรอกที่อยู่ภายใต้ความปรารถนาของเธอและจะเป็นได้อย่างนั้น ไม่มีอะไรเลยที่ทำให้เธอได้รับความสุขจากสิ่งนั้นได้เลยแม้แต่สิ่งเดียว นั้นถ้าเราจะย้อนกลับมาเกิดเพื่อเป็นอย่างนี้ต่อไปในเบื้องหน้า เธอว่ามันสมกับสิ่งที่เธอลงมาเกิดไหมล่ะ รูปอย่างนี้เนี่ยถ้าเธอพิจารณาอยู่อย่างเดียวเหมือนอย่างหลวงพ่อพาหิยะ ที่ท่านได้มีจิตใจจดใจจ่อเห็นความไม่แน่นอนของรูปมาตั้งแต่ นานแล้ว ไม่ใช่ว่าเพิ่งจะมาสนใจเรื่องของรูปที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอนตอนที่ต้องการปรารถนาจะพบองค์เสด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในชาติสุดท้ายของท่านนะแต่ท่านได้มีความใส่ใจในการเห็นรูปอย่างนี้มานานนับเป็นหลายอสงไขยกัปแล้ว ก็เห็นอย่างที่เราเห็นกันอย่างเนี้ย แล้วก็คิดอย่างที่เราคิดกันแบบนี้แหละ เพียงแต่การคิดของเราแบบนี้เรายังหนีมันไปไม่พ้น เราไม่รู้ว่าเราจะวางใจมันยังไงเราไม่รู้จะทำใจอย่างไรเราถึงจะหนีออกจากความทุกข์อย่างนี้ไปได้ที่มันมีร่างกายไม่รู้จักจบจักสิ้นหรือต้องมาเจอสิ่งต่างๆที่รอบๆตัวเราเนี่ยมันต้องดำเนินไปตามกฎของความเป็นธรรมดาอย่างที่เราไม่ชอบเลย และเราก็ไม่อยากที่ให้มันเป็นอย่างนี้เลยแม้แต่เรื่องเดียว ใช่ไหมล่ะ นั้นความทุกข์ของเธอจึงไม่ได้เกิดเฉพาะร่างกายของเธออย่างเดียวนะ แต่ความทุกข์ของเธอมันเกิดกับทุกๆเรื่องที่เธอพยายามที่จะฝืนมันทั้งหมดนั่นแหละ เธอยิ่งพิจารณาไปตามนี้สิ่งที่ใกล้ตัวเธอลืมตาเราไปเห็น ไม่ต้องหลับตาหรอกนะลืมตาเราไปเห็น ลืมตาเราก็รู้อย่างชัดเจนแจ่มแจ้งแทงตลอดสายไม่มีอะไรต้องเคลือบแคลงสงสัย สิ่งเหล่านี้เมื่อเรารู้แจ้งประจักษ์อยู่ในใจแล้วเราเกิดนิพพิทาญาณคืออารมณ์เบื่อหน่าย เบื่อการมีรูปเบื่อการมีร่างกายเบื่อการเกิดเบื่อสิ่งที่ต้องมาเกิดเจอสิ่งเหล่านี้ซึ่งไม่ทำให้เราเป็นสุขเลยแม้แต่นิดเดียว ทีนี้เธอจะเห็นพระพุทธเจ้าชัดอยู่ในใจของเธอว่า ในพระพุทธศาสนาขององค์เสด็จพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ทรงได้อุบัติเกิดขึ้นมาในโลก ทรงประกาศสัจธรรมความเป็นจริงแล้วยังทรงประกาศสิ่งที่เป็นโมกขธรรม คือธรรมที่ทำให้เราพ้นจากความทุกข์แบบนี้ได้โดยสิ้นเชิง นั้นความดีที่องค์เสด็จพระชินสีบรมศาสดาทรงตรัสให้เราเพียรพยายามทำกันอย่างต่อเนื่องคือทาน บุญที่สำเร็จจากการให้ทานก็ดี ศีลบุญที่สำเร็จจากการรักษาศีลก็ดีภาวนาบุญที่สำเร็จจากการภาวนาก็ดี สามประการนี้แหละ จะทำให้เธอเนี่ยรู้แจ้งแทงตลอดในสิ่งที่มันเป็นกฎของความเป็นธรรมดาแล้วเธอก็จะไม่มีใจหันเหไปยินดียินร้าย หรือเกิดความพอใจเกิดความ ยินดีกับสิ่งเหล่านี้ต่อไปในภพหน้าชาติหน้า เธอก็จะทิ้งมันไปแล้วก็ปล่อยใจมันได้อย่างสบาย ร่างกายของเธอเวลานี้มันจะเป็นอย่างไรเธอก็ประคับประคองไปตามอัตภาพ มีอะไรกินเราก็กินไปมีน้ำเราก็กินน้ำมีอาหารบริโภคเราก็บริโภคมันไป มันจะเสื่อมโทรมมันไปตามกฎของมันยังไงเราก็ไม่สามารถที่จะห้ามมันได้ สิ่งที่มันจะเกาะแล้วเกิดความทุกข์ของเธอก็เมื่อตัณหามันเกิด พระพุทธเจ้าจึงทรงตรัสว่า เหตุของความทุกข์ทั้งหลายเกิดขึ้นเพราะตัณหาเมื่อระดับตัณหาสิ้นเสียแล้วความทุกข์ทั้งหลายก็จะไม่เกิดกับเราเลย ถึงเธอยังดำเนินอยู่กับร่างกายของเธออย่างนี้ไม่ว่าจะถูกเวทนาเสียดแทงไม่ว่าจะถูกความแปรปรวนเปลี่ยนไปของรูปจะเสียดแทงเราให้ใจของเราเกิดความไม่ชอบใจยังไงก็ตามแต่ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างถ้าเราปล่อยมันโดยกฎของธรรมดาไปบ้าง บำรุงรักษาตามอัตภาพไม่ใช่เกินเลยจึงถึงขั้นพยายามทำให้ดีที่สุดทำให้เป็นอย่างนั้นให้ได้ดังใจของเราเพียรพยายามหาเสาะหาสิ่งที่เป็น ของเสริมเติมแต่งให้มันได้ดีดังใจของเธอ ถ้าเธอมีความหมกมุ่นอยู่ในขณะจิตใดเวลาใดก็ตามเมื่อนั้นทุกข์ของเธอเกิด เธอจำไว้เถอะ และทุกข์ของเธอเกิดในตอนนั้นมันจะดับยาก เพราะเธอกำลังหลงไปแล้ว เพราะมันมีเรื่องราวใน อดีตมามากมายที่คนหลงรูปเหมือนอย่าง ท่านที่เป็นภรรยาของท่านพระอินทร์ ที่ติดในรูปนะ สุดท้ายตายไปไหน กลายเป็นสัตว์เดรัจฉาน เป็นนกกระยาง เห็นไหมล่ะ ว่าพระอินทร์ถ้าจะเอากลับขึ้นมาได้เรื่องราวไม่ใช่น้อยๆก็เกิดจากการพยายามที่จะปรุงแต่งรูปโฉมโนมพรรณของท่านให้ดูดีก็เพื่ออะไรให้สามีมีความยินดี มีความพอใจในรูปของท่านอย่างนี้ นั้นเรื่องของการหลงรูปมันไม่ได้เพียงเป็นเพียงที่เราได้แสดงให้ฟังเพียงเท่านี้นะไอ้นี่แค่เล็กๆน้อยๆแต่เรื่องของการหลงอยู่ในรูปที่ยังไม่เห็นว่ามันอนิจจังมันเป็นอนัตตาอย่างหมดจดเนี่ยมันยังมีเรื่องราวอยู่ที่อยู่ในเรื่องของการหลงรูปมีเยอะแยะมากมาย ก็ขอให้เธอทั้งหลายได้กลับไปพิจารณา พิจารณาแล้วก็พิจารณาอีกก็เรียกพิจารณามหาพิจารณาตามที่หลวงปู่โตท่านเคยพูดเอาไว้ ว่าพิจารณาแล้วเราก็พิจารณาอีกพิจารณาซ้ำแล้วก็พิจารณาซ้ำอีกเพราะบางมุมเรายังไม่เห็น บางมุมเรายังไม่ไปคิดต่อ มันยังไปได้อีกเยอะแยะยิ่งเธอเห็นมากเท่าไหร่เธอก็จะเห็นโทษของการที่มีร่างกายมากเท่านั้น แล้วเธอก็ไม่อยากกลับมาทำความชั่วอีก เพราะผลแห่งการที่เรามีรูปอย่างนี้มันเต็มไปด้วยความชั่วทั้งสิ้น รูปนี้ไม่ได้มาเพราะบุญกุศลอะไรหรอกนะ มาจากบาป เศษของกรรมความชั่ว เรายังพอมีร่างกายเป็นมนุษย์ได้ก็เพราะเราเคยรักษาศีลห้ามาก่อน แต่ศีลห้าของเราที่เราเคยประทุษร้ายคนและสัตว์มามากมันก็ริดรอนความสุขสบายของการมีขันธ์ห้าอย่างนี้ ทำให้เรามีรูปโฉมนมพรรณไม่ดีทำให้เราต้องเจ็บป่วยไข้ไม่สบายทำให้เกิดนานาประการมากมายสุดจะบรรยาย รวมความแล้ว ความรู้ของเธอที่ได้ยินได้ฟังจากครูบาอาจารย์อย่างพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านสั่งสอน มันอยู่ที่เธอจะลงมือปฏิบัติ ถ้าเธอมีจิตใจเห็นอย่างใดอย่างหนึ่งและปฏิบัติมาลงไปด้วยความชำนาญก็เรียกเป็นนวสี ทำอยู่อย่างนั้น เจาะจงคิดอยู่เรื่องนั้นเรื่องเดียวพิจารณาอยู่เรื่องเดียวไม่คิดเรื่องอื่น วันคืนล่วงไปเธอไม่ว่าจะลืมตาหลับตาเธอก็เพ่งดูว่าไอ้รูปของเรามันเป็นอย่างนี้มันสร้างทุกข์ของเราเป็นอย่างนี้ตามกฎของมันเป็นอย่างนั้นอย่างนั้นแต่ใจของเราไม่อยากให้เป็นแบบนี้และสิ่งที่ตามมาคือ ตัณหาจึงสร้างเหตุของความทุกข์ที่เราเกิดเรื่องราวเยอะแยะมากมายไอ้นี่เราบ้าไปหรือเปล่า เมื่อไรที่เธอเห็นอย่างนี้เธอก็ถอดถอนมันไปเสียเธอก็เริ่มไม่สนใจมันมากไม่ต้องไปกังวลให้เกิดตัณหา ทำด้วยอารมณ์ปล่อยมันไปเฉยๆเท่านี้เธอก็ยังมีความสุขที่มีเวลาที่จะอะไรเมตตาคนอื่นสงสารคนอื่นมีจิตใจเกื้อกูลคนที่ดีกับเธอได้พอมีเวลาที่จะใช้วาจาอันไพเราะมีวาจาที่จะทำความดีของเธอให้เกิดสติปัญญาในการพิจารณาสิ่งอื่นๆได้เห็นอย่างกระจ่างชัดเจน ไม่ต้องถูกไอ้แรงของความหมกมุ่นแบบนี้มากดทับสติปัญญาของเธอ กดทับจิตใจของเธอจนขาดเมตตาขาดกรุณาขาดมุทิตาแล้วก็ขาดอุเบกขา นั้นที่สุดแห่งการที่เราได้แสดงพระธรรมเทศนา ขอเหล่าพุทธบริษัททั้งหลายผู้มีจิตศรัทธาในพระพุทธศาสนา ยึดถือเอาองค์เสด็จพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นบรมครูคือเป็นครูบาอาจารย์ของเรา และสดับรับรสพุทธพจน์พระธรรมเทศนาด้วยความตั้งอกตั้งใจ ขอให้เธอทั้งหลายจงสามารถเอาชนะใจของเธอจงเป็นผู้มีสติพรั่งพร้อมบริบูรณ์สมบูรณ์มีปัญญาเป็นเครื่องหยั่งรู้แจ้งเห็นจริงเยี่ยงพระอริยสาวกได้ง่าย และธรรมใดอันเป็นเครื่อง ดับทุกข์ของเธอได้ในใจของเธอ และตรงกับจริตนิสัยของเธอก็ขอธรรมนั้นจงมาปรากฏภายในใจของเธอได้ทุกเมื่อ และอานุภาพแห่งพระพุทธานุภาพ อำนาจแห่งพระธรรมานุภาพและอำนาจแห่งพระสังฆานุภาพ อำนาจพระเมตตาบารมีของท่านพ่อท่านแม่ครูบาอาจารย์พรหมเทวดา ขอให้สิ่งที่เป็นอันตรายไม่ว่าจะมาจากมนุษย์ก็ดีอมนุษย์ก็ดีสิ่งที่มองเห็นก็ดีมองไม่เห็นก็ดีจะได้เจตนาหรือไม่มีเจตนาของสิ่งใดๆก็ตามที ขอให้สิ่งเหล่านี้จงอย่าได้มาแตะต้องประทุษร้ายเธอทั้งหลายและบุคคลที่รักของเธอให้เกิดความเดือดร้อนทั้งทางกายและทางใจหากจะเกิดขึ้นเพราะวิสัยแห่งวิบากกรรม ก็ขอให้บุญกุศลที่เธอได้สะสมความดีอันมีทานเป็นต้น จงคอยคุ้มครองปกป้องเธอด้วยอำนาจของเทวาอารักษ์ทั้งหลาย ขจัดปัดเป่าให้สิ้นไปโดยพลันทันทีเสมอ และก็ขอความปรารถนาอันเป็นที่ชอบใจของเธอเพื่อยังความสุขของเธอให้เกิดขึ้นในชาตินี้ก็ดี และยังปรากฏในชาติภพหน้าในการไม่ต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิดของเธอก็ตามที ขอให้ความปรารถนาเช่นนี้จงสมบูรณ์บริบูรณ์นับแต่บัดนี้เป็นต้นไปจนกว่าเท้าของเธอทั้งหลายจะได้ก้าวเข้าถึงซึ่งพระนิพพาน ในชาติปัจจุบันทุกท่านทุกคนเทอญ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้